ในรายการตีฆ้องร้องป่าวเนี่ยเพราะว่า
รคะ คุณค่ะ
ประกาศในราชกิจจาเนี่ย
ค่ะ
มันเท่ากับเป็นการบังคับตามกฎหมาย
อืม
ผมไม่มีช่องทางที่ดีกว่านี้เพราะผมถือว่าตีฆ้องร้องป่าวเนี่ยจะได้ให้ประชาชนซึ่งอยู่ในกทมเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้รับทราบว่า เกิดเหตุลักษณะนี้ขึ้นซึ่งเป็นการไม่ชอบ
อื ม ค่ะ
ต่อการปฏิบัติต่อราษฎรโดยเฉพาะคนของกทม
อืมค่ะคุณกรณ์คะเดี๋ยวให้ทางดรตอบนิดนึงคือเรื่องนี้มันเกี่ยวข้องกับทางผู้ตรวจโดยตรงใช่ไหมคะ
ผมเชื่อว่าอย่างนั้นครับเพราะว่าเป็นการปฏิบัติราชการตามกฎหมาย
อืม ค่ะ ค่ะเดี๋ยวให้ดรตอบนิดนึงนะคะคุณกรณ์
ไม่เป็นไร
ได้ครับผมฟังทางทีวีดีไหม
ค่ะ ค่ะ
ก็
ครับ
ค่ะดีค่ะ
โอเคครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะสวัสดีค่ะ
ต้องขอบพระคุณคุณกรณ์ครับที่กรุณาเป็นเจ้าประจำกัน
ค่ะ อืม
แล้วก็ ชัดเจน
ค่ะ
คือ เนี่ยคือบ้านเมืองต้องมีคนอย่างเยอะๆผมเรียนนะครับว่าอาจารย์คุณกรณ์ก็เป็นตัวอย่างหนึ่ง
อืม ค่ะ
ซึ่งพวกผมเป็นเจ้าที่ของรัฐเนี่ยต้องขอบคุณ
อืม
แล้วก็ต้องไม่นึกรำคาญหรือรังเกียจ
ค่ะ
เพราะว่ามุมมองต่างๆของประชาชนที่สนใจเรื่องรัฐเนี่ย เราต้องฝึกฝนให้คนเอาใจใส่
อืม ค่ะ
การทำหน้าที่ของฝ่ายปกครองฝ่ายบริหารเนี่ย อาจมีบางส่วนที่มัน เกินเลย
อืม
หรือตกขาดตกบกพร่อง
ค่ะ
โดยเจตนาไม่เจตนาทุจริตไม่ทุจริตประพฤติไม่ชอบทุจริตก็ตามเนี่ย
อืม
ต้องอยู่ในสภาประชาชน
อืม
ส่วนการที่คุณกรณ์เสนอทักท้วงขึ้นมาเนี่ยนะครับก็ต้องขอบคุณและขออนุญาตไปตรวจสอบเบื้องต้นก่อน
ค่ะ อืม
แม้ว่าโดยส่วนตัวท่านผู้ชมหรือใครก็ตามจะสมคล้อยกับความเห็นคุณกรณ์
ค่ะ
แต่ในฐานะเจ้าหน้าที่เนี่ยพวกผม ไปตอบวินิจฉัยขนาดนี้ไม่ได้เพราะเราต้อง
อืมต้องไปตรวจสอบ
ตรวจสอบเบื้องต้นให้ชัดเจนแล้วก็ให้กทมเขาชี้แจงนะครับแล้วก็ได้ผลเป็นประการใดจะได้มานำเรียนผ่านทางนี้นะครับ
ค่ะ อืม อืมได้
แล้วก็ต้องขอบคุณคุณกรณ์ครับที่กรุณา ถ้ามีโอกาสอยากเจอเป็นส่วนตัวจังเลยจะได้แลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับขอบพระคุณมากเลยครับ
ค่ะ อืมนะคะเพราะดูแล้วคุณกรณ์นี่ท่าทางจะรู้เรื่องของกฎหมายค่อนข้างชัดเจนนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกเราเองนะคะคำสั่งกรุงเทพมหานครหรือว่าที่ลงพระราชกฤษฎีกาด้วยนะคะก็ต้องวานทางดรให้ช่วยไปตรวจสอบนิดหนึ่งนะคะ
เอาใจใส่ ฮะ คือผมเรียนที่ว่า
อืม
ในฐานะที่พวกผมมาในตรงเนี้ยไม่ว่าท่านผู้ตรวจหรือใครก็ตามเนี่ยฮะ
ค่ะ
มานั่งในรายการสดอย่างเนี้ย
อืม
ความเห็นกฎหมายมีความรู้อาจจะมีแล้วก็ตามข้อเท็จจริงแต่ว่ามันหลักการคือต้องตรวจสอบ
ค่ะ
แล้วต้องให้ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาเขาชี้แจง
อืม ค่ะ
คือไม่ใช่ความเห็นทางวิชาการแต่เป็นความเห็นของหน่วยงานของรัฐ
อืม อืม
คุณกรณ์ขอความกรุณาเห็นใจพวกเราด้วยนะครับขอให้เราได้ทำหน้าที่สักนิดหนึ่ง
อืมนะคะ อืมแต่ก็ยืนยันว่าจะเอาไปตรวจสอบว่าคำสั่งนั้นมันขัดกันจริงหรือเปล่าด้วยนะคะเป็นไปตามกฎหมายด้วยหรือเปล่าด้วยนะคะค่ะถ้าใครแบบนี้นะคะถ้าใครมีประเด็นข้อข้องใจข้อร้องเรียนอะไรก็ตอนนี้นะคะทางดรอิสรพัฒน์นะคะเจ้าหน้าที่สอบสวนผู้เชี่ยวชาญนะคะก็มารับเรื่องราวร้องทุกข์เรื่องที่จะร้องกับผู้ตรวจการแผ่นดินนะคะที่นี่เลยนะคะก็สามารถโทรเข้ามาร้องเรียนกันได้ที่เบอร์
ครับขอบคุณครับ ครับครับครับ ครับครับโดยมีวิธีการตรวจสอบครับครับ ครับครับครับ
023383596-7 นะคะทางดรอิสรพัฒน์ก็จะนำเรื่องราวนี้แหละพวกนี้แหละไปตรวจสอบนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องดีกับประชาชนด้วย
คือไปนำไปเข้าระบบการตรวจสอบของสำนักงานเพราะว่า
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ผมไปตรวจเองไม่ได้หรอกต้องนำเรียนผู้ตรวจเพื่อมีบัญชา
อืม ค่ะ ให้หน่วยงานต่างๆไปทำเจ้าหน้าที่
ว่า ให้เจ้าที่ของเราคนไหนหน่วยสำนักไหนไปทำหน้าที่
ค่ะ
ผมไปทำเองไม่ได้เพราะว่า
อืม
อำนาจเป็นอำนาจผู้ตรวจ
ค่ะ ก็คือนำเรื่องนี้ไปเรียนให้ผู้ตรวจรับทราบ
ผู้ตรวจ กลับเรียน ตามลำดับชั้นแล้วผู้ตรวจก็มีบัญชาลงมาว่า
ค่ะ
จะดำเนินการอย่างไรแล้วเราก็ไปปฏิบัติการ
อืม ค่ะ
ไปทำเองไม่ได้ <laughs> ก็ต้องกลับเรียน
อืมซึ่งเรื่องแบบนี้เมื่อกี้ที่เราก็พูดกันอยู่นะคะว่าไทยจะร้องผู้ตรวจเนี่ยขั้นตอนในการเดินทางไปหน่วยงานราชการตรงแถวเจ้าวัฒนะเนี่ยค่อนข้างลำบากแหละ
ครับ
อย่างที่ดรบอก
ครับ ครับ
ทางที่ดีที่สุดเนี่ยส่งทางไปรษณีย์นะคะ
ครับ
สามารถที่จะเขียนได้เลยใช่ไหมเขียนได้ทุกอย่างเลย
เขียนได้เลย ครับครับก็ไม่มีแบบฟอร์ม
อืม
ท่านเขียนได้เลย
ค่ะ
เขียนได้เลยเขียนยังไงก็ได้ฮะแต่ว่าสาระสำคัญคือขอชื่อที่อยู่
อืม
โทรศัพท์ที่ติดต่อได้
ค่ะ
แล้วก็ ความจริงครับ
ค่ะ
เหตุการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่เราเข้าใจ
อืม ค่ะ
ถ้าขอให้เป็นเรื่องสุจริตขอกราบเรียนท่านผู้ชมนะครับ
อืม ค่ะ
มีบางรายสุจริตครึ่งไม่สุจริตครึ่งหรือค่อนไปซ้ำเนี่ยมันกลายเป็นเรื่อง
อืม เบี่ยงประเด็นไม่ได้นะ
ก็คือพอไปตรวจสอบแล้วมันกลายเป็นเรื่องของไปกล่าวหาเขาเราอาจจะเกี่ยวพันกับความรับผิดทางละเมิดหรือความผิดทางอาญา
ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะว่าพวกเราเป็นเจ้าที่ของรัฐเป็นเจ้าพนักงานแล้วก็
อืม
มันมีบางเรื่องที่มัน ก็ถ้าเป็นไปได้ขอความกรุณาสุจริต
ค่ะ
คุมอารมณ์นิดนึง
อืม
มันมีอะไรที่เขียนเกินเลยเนี่ยไปขออภัยนะครับ ถ้าพูดตรงๆบางทีไป
อืม ค่ะ
ด่าพ่อล่อแม่เขาหรือไปกล่าวหาเขาทุจริต
อืม ค่ะ
แม้ไม่มีหลักฐานแต่ว่าความรู้สึก
อาจจะโมโหนิดนึงเลยใส่อารมณ์เข้าไปในสำนวนที่ส่งเข้าไปให้ผู้ตรวจการแผ่นดินด้วย
อะไรเงี้ย บางทีมันเลยไป เป็นในคำร้องอะไรเงี้ยซึ่งบางทีเราก็
ค่ะ
เว้นๆนะเพียงแต่ว่าก็ถ้ามีโอกาสพบเจอกันก็เอาเบาหน่อย
อืม อืม
เอาเฉพาะส่วนที่มันเป็นความจริงหรือมีมูล
เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมด
หรือ
ค่ะ
ขอเพียงท่านสุจริตแม้พิสูจน์ทราบไปแล้วว่าท่านเข้าใจผิด
ค่ะ
ก็ดีกว่าไม่สุจริต ไปกล่าวหาเขา
อืม ค่ะ
อะไรเงี้ยซึ่งก็
เราสามารถระบุได้หมดเลยใช่ไหมคะว่าใครเข้าไปเกี่ยวข้องบ้างสงสัยใคร
คืออย่างมันเคยมี
ค่ะ
บางท่านเนี่ยอยากร้องแต่เวลาเขียนมากลายว่าที่อำเภอหนึ่ง
อืม ค่ะ อืม
ข้าราชการคนหนึ่ง
แบบนี้ไม่ได้ เราไม่สามารถลงไปตรวจสอบได้ว่า
มัน ไม่สามารถจะติดต่อได้
อำเภอหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยค่อนข้างมีหลายพันอำเภออยู่นะ
นายอำเภอคนหนึ่งผู้ว่าคนหนึ่ง
อืมนะ
นายกคนหนึ่งใครล่ะ
อืมไม่ได้
คือขอให้ระบุนะครับว่าขอเพียงแต่ว่าคน
ค่ะ
ท่านสุจริต
อืม
แล้วเขียนตามความเข้าใจของท่านความเข้าใจนี่อาจจะจริงหรือไม่จริงก็ได้
ค่ะ
เราสุจริตอ่ะ
อืม คือเราเหมือนเป็นการตั้งข้อสังเกตแบบนั้นสามารถเขียนลงไปในใบคำร้องได้ใช่ไหมคะ
ตั้งความ ครับ แล้วคำร้องสบายใจของเราไม่มีแบบฟอร์ม
อืม
คือท่านสามารถเอากระดาษเปล่าธรรมดามาเขียนได้เลย
ค่ะ
แล้วไม่ต้องสนใจความสะอาดสกปรกรกรุงรัง
อืม
มันเป็นไม่เป็นสาระแล้ว
จะเขียนจะพิมพ์ก็ได้ตามสะดวกเลย
ครับครับแต่สำคัญต้องลงลายมือชื่อ
นะคะ อืม แต่ต้องลงลายมือชื่อนะคะจะบอกว่าไม่ลงได้ไหมกลัวจะไม่ปลอดภัยได้ไหมเพราะจริงๆแล้วผู้ตรวจคือเก็บชื่อไว้เป็นความลับอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ลงลายมือ ครับ คือ ครับครับครับมีระบบการ ดูแลเรื่องนี้ชัดเจน
อืม
คือเรียนตรงว่าต้องไว้ใจกันนะ
ค่ะ
เพราะว่าทางเจ้าที่เราเองเนี่ยทุกคนมีวินัยต้องรับคือคุมตัวอยู่
อืม
จะไปเผลอไผลพลั้งพลาดหรือบอกกล่าวใครให้เสียหายเขาไม่ทำกันหรอก
อืมค่ะ
นะครับ ทีนี้พอหนึ่งต้องไว้ใจ
อืม
แล้วก็ต้องเข้าใจกระบวนการ
ค่ะ
บางท่านมาถึงปั๊บเนี่ยแต่ผมเจอบ่อยนี่เรียนตรงๆที โทรมาเล่าให้ฟัง
ค่ะ อืม
แล้วใครจะไปทำได้
ค่ะ
เล่าอย่างเดียวนะครับเล่าอย่างเดียวมาผมเอาเวลาที่เล่ามานั่งเขียนดีกว่า
ค่ะ
แล้วก็ลงลายมือชื่อแต่มีอีกอย่างนึงครับท่านผู้ชมครับ
อืม
ไม่อยากเขียนนะครับอยากเล่าเนี่ยทางโทรศัพท์
โทรได้เหมือนกัน
1676ครับ
1676นะคะ
ท่านโทรเข้า1676เพราะเขามีบันทึกเทปนะฮะ
ค่ะ
มีบันทึกเทปไว้
อืม
แล้วก็มีบันทึกเทปมีเจ้าที่รับผิดชอบในการทำเอกสารต่างๆเนี่ยแล้วก็ส่งเข้าสำนักที่เกี่ยวข้องรับผิดชอบเข้าไปเนี่ย
อื มค่ะ
แต่ถ้าว่า มีเบอร์ส่วนตัวพวกผมโทรเข้ามาหากันเนี่ยมันก็ที่จริงมันไม่ถนัดหรอก
อืม
นอกจากว่าเราจะรับรู้ไว้เป็นเบาะแส
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็
อันนี้เหมือนคุยกันมากกว่าถ้ามีโทรศัพท์ส่วนตัวแต่ว่าถ้าอยากร้องเรียนจริงๆอยากให้ผู้ตรวจการแผ่นดินเนี่ยลงไป
เป็นคุยกันมากกว่า รับทราบตามขั้นตอน
รับทราบแล้วก็เข้าลงไปตรวจสอบหาข้อเท็จจริงให้หรือว่าไก่เกลี่ยประเด็นข้อพิพาทให้ทำเป็นหนังเป็นใบคำร้องดีกว่าเขียนเป็นใบคำร้องกันเข้ามา
ครับ ก็ที่จริงคำร้องจะดีที่สุดเพราะมันเป็นหลักฐาน
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าบอกว่าท่านจะโทรศัพท์เนี่ยขอความกรุณาเข้า1676 ในวันเวลาราชการ
อืม ค่ะ อืม ค่ะก็จะมีเจ้าหน้าที่ของทางผู้ตรวจการเนี่ยช่วยที่จะ
นะครับ ครับ ให้คำแนะนำ
ให้คำแนะนำแล้วก็ช่วยเขียนให้ด้วยหรือเปล่าคะ
แล้วก็สอบถาม เขาบัน
อืม
ทึกไว้เจ้าที่เขาจะมาถอด
บันทึกให้ด้วยค่ะ
เขาก็ต้องมีคำวิธีทางหรืออีกวิธีการร้องผ่านอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
นะครับระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆเนี่ยเขาก็สำนักงานก็ต้องพัฒนาต่อไปว่า
อืม
อะไรบ้างแต่สำคัญที่สุดคือ นะครับเราต้องตรวจสอบให้ได้ว่าท่านมีตัวตนนะ
ค่ะ อืม
บางท่านเนี่ยขออภัยโทรศัพท์เข้ามาเนี่ย
ค่ะ
อยู่ปัตตานีบอกว่าอยู่เชียงราย จะรู้ไหมเนี่ย
อืม คือแบบนี้ไม่ได้นะคือถ้าจะรอแล้วต้องสุจริตใจด้วยใช่ไหมคะ
<laughs> คือ เรา มัน ควรจะสุจริต
อืม
แล้วบางท่านก็บอกชื่อนามสกุลคนอื่นหมดเลยพอตรวจสอบไปที่จริงบอกไม่ใช่ผมเคยรับเรื่องมาเนี่ย
ค่ะ อืม
ใส่ชื่อนายตำรวจคนหนึ่ง
ค่ะ
ร้องผบ.ตร.
อืม
พอตรวจสอบกลับไปบอกไม่ทราบเลยครับไม่เกี่ยวเลย
อืมแบบนี้ก็ไม่ได้
มันก็ไม่ควรอ่ะ
นะคะ อืม
คือมาถึงเราเราไม่รู้หรอกแต่พอเราตรวจสอบไปปั๊บมันไม่ใช่
ค่ะ อืม
มันเกิดความแล้วเจ้าที่ต้องระมัดระวังแล้วเอ๊ะอะไรกันขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเผื่อให้เกิดเป็นมรรคผลของภาวนาสุจริตครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันจะทำให้ทุกอย่างมันเดินหน้าไปด้วยดี
อืมนะคะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่ผู้ตรวจการเนี่ยต้องการให้ทำแบบนี้จะได้เรื่องราวมันจะได้เหมือนคลายทุกข์กันด้วยนะคะสำหรับเรื่องนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะคะดรคะแล้วก็ถ้าใครท่านผู้ชมท่านใดนะคะมีประเด็นต้องการร้องเรียนนะคะก็สามารถโทรเข้ามาร้องเรียนกันได้ที่เบอร์
ครับ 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 ครับครับผมครับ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 
023383596-7 ค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ